ทำไม
ห้าเจ็ดจะออกซ้ำหรอตัวกันหนู
อ้าวมันก็ มันออกล่างมันก็ขึ้นไปบนได้
อันนี้ ตัวกันห้าเจ็ดเจ็ดห้ามันจะออกซ้ำหรอ
ได้ มันข้างล่างมันก็ขึ้นข้างเทิงได้เออ
ผมไม่ ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเธอทำยังไงดีฉันไม่อยากเขียนเลยเนี่ยสองเจ็ดหนึ่งสองอ่ะมันจะไอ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 เจ็ดห้ากับหนึ่งสองเนี่ยจะมาเหรออ่ะตัวกันดิฉันคือตัวนี้ค่ะ
มา
เป็นตัวใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในโค้งแรกนะอ่ะหนึ่งพันคนสวัสดีค่ะตัวกันคือตัวนี้ค่ะ กระดกหัวด้วยนะคือเลขหกกระดกหัวเป็นเลขเก้าด้วยนะคะมีตัวเดียวค่ะตัวกัน เนี่ยตามมาตั้งหลายงวดละแต่มันไม่ได้อยู่ในโค้งแรกนะอ่ะสรุปแล้วค่ะจะได้นอนกันสักทีค่ะมา เดี๋ยวให้ตัดคลิปลง YouTube หมดแล้วค่ะแคปเลยค่ะ หนึ่งห้าสองเจ็ดแปดเจ็ดแปดหนึ่งค่ะ แล้วก็หกห้าเก้าห้าค่ะ
อ่า
นี่ค่ะมาอ่ะปิงปองค่ะพี่เดชถือปิงปอง แต่ว่าถ้าเกิดน้องเมตตามากก็จอกหนึ่งห้าห้าหนึ่งเลยนะเอาตรงๆไม่บนก็ล่างดักเอาเองด้วยหนึ่งห้าห้าหนึ่งเป็นเลขที่ออกบ่อยเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่บ่อยนะ อย่างน้อยก็บ่อยกว่าหนึ่งสองสองหนึ่งละกันหนึ่งสองสองหนึ่งอะมีมีโอกาสมาแต่ใครจะซื้อเลขนางงามที่ทอฝันไปประกวดนางแบบฮันบกก็ซื้อแปดเก้าเก้าแปดได้นะถ้าทอทอทอฝันไม่เขียนเพราะว่าเหตุที่ไม่เขียนแปดเก้าเก้าแปดคืออะไรรู้ป่ะ
เพราะ
ทอฝันตกรอบไงมันก็จะมาออกเลขคนตกรอบเหรอคะ
ตกก็ข้างข้างล่างไงตกอ่ะ
ซื้อเอาเอง
ตกก็ข้างล่างไง
ซื้อเอาเองมันจะออกเลขคนตกรอบเหรอคะมันไม่ออกเลขคนตุบหรอกแหม
ไม่แน่ไม่แน่ฉันฉันชอบแปดเก้าเก้าแปดเนี่ย
นะ อ่ะอ่ะ อ่ะโค้งแรกอีกรอบหนึ่งอ่ะโค้งแรกเลขเยอะ
นี่ไงโค้งแรกเป็นแบบนี้เด้อ มองเห็นกันปะล่ะ
มันเยอะมันเยอะแต่ว่าใครจะซื้อตัวไอ้งวดที่แล้วก็ออกตัวไม่ออกนะไม่ไม่ไม่เข้าสักตัวเนาะแต่ก่อนมันจะมีบางงวดที่ตัวที่ไม่ได้วงออกนะให้ตัวที่วงกลมวงกลมทั้งหมดเนี่ยไม่ออกเลยไปออกตัวนอกวงนอกวงกลมนะเหมือนน้อง
เออ อ่า เบิ้งเอาเด้อเบิ้งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ้งเอาเด้อ
ตัวกันอันแล้วหกห้าเก้าห้าอันแล้วเหรอ
เบิ้งเอาเด้อเบิ้งเอาเด้อลอตเตอรี่เด้อลอตเตอรี่บะมีอันเด้อซื้อเอาเด้อหาซื้อเอาเด้อ หาซื้อเอาเด้ออยู่ในนี่เด้อ แนวทางเด้อเนี่ยเป็นแนวทางเด้อ
อ่ะอันนี้คือโค้งเลขมาโค้งสุดท้ายค่ะอันนี้โค้งสุดท้ายค่ะอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้เขียนโค้งสุดท้ายคำว่าโค้งสุดท้ายต้องเขียนด้วยเดี๋ยวคนก็จะงงว่าแผ่นไหนแผ่นใบไหน
เออ
นี่ หนึ่งห้าสองเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็แปดหนึ่งค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ เก้าห้าหกห้าไม่ต้องเป็นเก้าสองหกสองไม่ต้องไม่ต้องคือเปลี่ยนหกเป็นเก้าพอไม่ต้องเปลี่ยนสองเป็นห้าแล้วนะคะเพราะว่าเก้าห้าหกห้ามาจากหนึ่งห้านั่นแหละค่ะพอฝันเปลี่ยนเลขหนึ่งเป็นหนึ่งไทยหนึ่งไทยก็คือม้วนม้วนกลมๆหนึ่งไทยคือม้วนม้วนกลมๆเหมือนเลขหกเลขเก้าก็เลยคิดว่าน้องเคยให้หนึ่งสี่มันจะมีบางงวดที่น้องให้งวดที่ยี่สิบกว่าน้องให้หนึ่งสี่มันออกเลยรู้ป่ะมันออกหกสี่นะคะแล้วมันจะมีงวดหนึ่งที่น้องให้เก้าห้ามันออกหนึ่งห้านะคะคือเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งไทยเลขหกเลขเก้าเนี่ยของน้องเนี่ยหมายถึงว่าเป็นเลขที่มันคล้ายกันหนึ่งไทยลองเขียนหนึ่งไทยดูสิคะ หนึ่งไทยมันม้วนม้วนกลมๆแล้วเวลาพลิกไปพลิกมาเหมือนเหมือนเลขหกเลขเก้าเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งแล้วตอนแรกตอนที่ไลฟ์สดทอฝันก็ลืมเขียนไลฟ์สดโค้งแรกอะโค้งแรกตอนหมุนปิงปองก็ลืมบอกไป ว่าเลขหนึ่งของน้องเนี่ยอาจจะเป็นเลขหกเลขเก้าได้มันเป็นได้ยังไงนะคะหนึ่งไม่ใช่คล้ายเจ็ดอย่างเดียวหรอแต่หนึ่งเนี่ยอาจจะคล้ายหกคล้ายเก้าได้เพราะว่ามันเขียนแบบหนึ่งไทยนะคะตรงนี้ก็เลยกันเลขหกห้ากับเก้าห้าไว้ไม่ต้องมาเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งสองหรือหกสองเก้าสองนะคะพี่เดชชอบตัวไหนคะห้าตัวนี้ชอบตัวไหนคะมันก็เป็นหกตัวเนอะเพราะหกกับเก้ามันก็ต้องเล่นกระดกหัวกันด้วยเนาะ
อืม ไหนไหนไหน
อ่ะชอบตัวไหนคะถืออ่ะบอกเองเลยค่ะเอามา
เบอร์ไหนเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนคืออะไร เลขไหน
ชอบเลขไหนที่สุดในห้าตัวนี้ คิดว่าถ้ามันออกถ้าน้องให้งวดนี้ถ้าน้องให้
เอานะ
อ่าบอกเลยค่ะ
ใครอยากรู้ ขอหัวใจหน่อย
สีเสื้อ ต้องบอกสีเสื้อด้วย
ผิดถูกอย่าว่ากันนะ อย่าว่าอย่าว่ากันเด้อเออ เอานะ สามเลขที่ชอบ คือ สองเจ็ด นะ สองเจ็ด ห้าเก้า หนึ่งห้า
อ่ะสองเจ็ดห้าเก้าแล้วก็หนึ่งห้าก็สามตัวสองเจ็ด ห้าเก้า
อ่า
แล้วเก้าห้าก็ด้วยเนาะห้าเก้าเก้าห้าแล้วก็หนึ่งห้า
ครับ
พี่เดชชอบสามตัวนี้นะคะอ่ะมาใกล้ๆนี้แล้วสบายใจขึ้นเยอะเพราะว่าแผ่นแรกนี้มึนไปหมด
ใช่ เออ อ่า
อ่ะ โอเคค่ะเนาะ
จัดไปเลยจัดไปเลยจัดไปเลยนะครับจัดลอตเตอรี่ไปเลยนะครับผม
บอกสีเสื้อได้แล้วค่ะบอกสีเสื้อได้ละ อ่าใส่สีเสื้ออะไรดี
และพรุ่งนี้ลอตเตอรี่เขาขายไม่แพงด้วยเพราะเขาจะเลหลังเพราะว่ามันจะหมดแล้วนะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ถามเข้ามาเย่เย่ใจตรงกันเลยอ่ะคุณหมามีกุนซือนะครับใช่ครับหนึ่งห้าสองเจ็ดห้าเก้าสามเลขที่ผมชอบ พรุ่งนี้นะครับสีเสื้อที่จะใส่เพื่อเสริมโชคลาภเรียกทรัพย์ ก็คือสี
สีอะไรคะ
สีดำสีฟ้าและสีน้ำเงิน อีกรอบหนึ่งนะครับสีเสื้อที่จะใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ในวันที่หนึ่งตุลาคม อันเป็นเดือนเกิดของข้าเจ้าเองนะครับก็คือสีดำสีฟ้าและสีน้ำเงินนะครับสำหรับใครนะครับที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มใส่ชุดทำงาน